ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับนะฮะกับมหกรรมยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงาน
จังหวัดหนองคาย มหกรรมยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงาน กระทรวงแรงงานร่วมกับจังหวัดหนองคาย จัดโครงการกระทรวงแรงงานพบประชาชน มหกรรมยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานอิสระ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน และคนไทยต้องมีงานทำ @หนองคาย ในระหว่างวันที่ 11-12 ธันวาคม 2568 เพื่อส่งเสริมให้คนไทยต้องมีงานทำ อีกทั้งยังเป็นการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงาน ทั้งก่อนเข้าทำงาน วันที่ 11 ธันวาคม 2568 ณ โรงแรมหนองคายทาวิลล่า อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย นายยุทธนา ศรีตบุตร ประธานคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการกระทรวงแรงงานพบประชาชน มหกรรมยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานอิสระ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน และคนไทยต้องมีงานทำ @หนองคาย โดยมีนายจำลักษ์กันเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย กล่าวต้อนรับ และนายสันตินันตสุวรรณ รองปลัดกระทรวงแรงงานกล่าวรายงาน กระทรวงแรงงานได้กำหนดจัดโครงการ กระทรวงแรงงานพบประชาชน ในพื้นที่ 5 ภูมิภาค เพื่อนำบริการด้านแรงงานของกระทรวงแรงงาน ไปให้ประชาชนในพื้นที่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 ที่จัดขึ้น ณ จังหวัดหนองคาย กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน และกรมการจัดหางาน ได้ร่วมบูรณาการกับจังหวัดหนองคาย จัดโครงการกระทรวงแรงงานพบประชาชน มหกรรมยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานอิสระ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน และคนไทยต้องมีงานทำ @หนองคาย ในระหว่างวันที่ 11-12 ธันวาคม 2568 ณ โรงแรมหนองคายทาวิลล่า ตำบลมีชัย อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย การจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์สำคัญ เพื่อบูรณาการการให้บริการด้านแรงงานแบบครบวงจรประกอบด้วย การสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับ ตามร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระทำให้เกิดแรงจูงใจในการขึ้นทะเบียนในระบบแรงงานอิสระ Indie Regis การส่งเสริมให้คนไทยต้องมีงานทำ การพัฒนาทักษะฝีมือแรงงาน ทั้งก่อนเข้าทำงาน และเพื่อยกระดับฝีมือ Upskill Reskill การให้ความรู้คำปรึกษาด้านสิทธิและสวัสดิการตามกฎหมายแรงงาน การส่งเสริมการเป็นผู้ประกอบการรายย่อยและแรงงานอิสระให้มีความมั่นคง การส่งเสริมสิทธิประโยชน์ด้านประกันสังคม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี และการให้ความรู้ด้านความปลอดภัย ชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ผู้เข้าร่วมงานประกอบด้วย แรงงานอิสระ ผู้ว่างงาน ผู้ต้องการหางานทำ อาสาสมัครแรงงาน บัณฑิตแรงงาน และประชาชนทั่วไป โดยภายในงานมีการจัดนิทรรศการ กิจกรรมหลากหลายกิจกรรม และมีหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการจากหน่วยงานต่างๆ ในสังกัดกระทรวงแรงงาน